สวัสดีครับ ผมอนุรักษ์สอนสิรินะครับ น้องโบ้นั่นเองนะครับ พนักงานส่งเสริมการขายนะครับ ของบริษัทชาลี SPC จำกัดนะครับ วันนี้ผมได้มาอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับ มาติดตามลูกค้า ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทชาลีเฟสนะครับ หรือ ชาลี SPC ของเรานั่นเองนะครับ ที่ เรามีตัวแทนจำหน่ายที่นี่ก็คือร้านเพชรพิชัยการเกษตรนะครับอยู่ในตัวเมืองพิจิตรเรา ทีนี้เดี๋ยววันนี้เราไปติดตามลูกค้าที่ใช้สินค้าของบริษัทดูนะครับไปเราไปดูกันเลย สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับ เกษตรกรผู้ใช้สินค้าของบริษัทชาลี โดยตรงนะครับ เดี๋ยวเรามารู้จักกับคุณแม่ท่านนี้กันเลยครับ คุณแม่ครับ ขออนุญาตคุณแม่แนะนำตัวหน่อยครับ
แม่ชื่อแม่สำราญมากมูล เป็นเกษตรกรของ ตำบลเมืองเก่าจังหวัดพิจิตรจ้ะ
แม่ทำข้าวมาครับ
นานแล้วค่ะ
นานแล้วเนาะแล้วก็เคยใช้สินค้ามากมายในแต่ละบริษัทมามากมายนะครับ
จ้ะ
วันนี้
มาก
นะครับ ผมเนี่ยมาติดตามคุณแม่ก็คือเรื่องการใช้ของสินค้าของบริษัทชาลีเฟสนะครับ ก็มีตองสี่เนาะแม่เนาะที่ใช้
จ้ะ จ้ะ
นะครับ 11 0 41 ตัวรวมเบรกแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ 0060 นะครับ ตัวโซเทคโซโลมอฟนะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงว่าแม่เริ่มใช้ ตองสี่เมื่อไหร่แม่เริ่มใช้ตองสี่เมื่อไหร่ครับ
ตอนข้าวกำลังตั้งท้องจ้ะ
ตั้งท้องเริ่มออกรวงนี่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็แม่ขีดไปกี่รอบครับ
สองรอบจ้ะ
สองรอบนะครับ ช่วงที่ข้าวเริ่มออกรวง เริ่มตากระแงะใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ใช่จ้ะ
แล้ว พอแม่ฉีดพ่นไปแล้ว1 ถึง 2 รอบนี้เห็นผลยังไงบ้างครับ
ก็ทำให้ข้าวออกรวงสม่ำเสมอพร้อมกันดีจ้ะ
ครับผม แล้วหลังจากนั้นก็คือเราก็จะเปลี่ยนใช่ไหมครับช่วงข้าวเริ่มเป็นน้ำนม
จ้ะ ค่ะ
เราก็จะมาใช้ตัว 0060 ตัวนี้เนาะแม่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
เรามาใช้ช่วงข้าวเริ่มเป็นน้ำนม
ใช่
ใช้ไปกี่รอบครับ
1 ถึง 2รอบเหมือนกันค่ะ
1 ถึง 2 รอบนะครับ
จ้ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ผลจากที่ได้ใช้ 0060 ไปแล้ว
ก็ทำให้ข้าวเม็ดเต่งดี ทำให้เหมือนข้าวมีน้ำหนัก
เม็ดสวย
เม็ดสวยสิ
เม็ดไม่รีบ
จ้ะ
ใช่ครับ น้ำหนักดีใช่ไหมครับ
จ้ะ แล้วก็สีสวยด้วย
สีสวยด้วยนะครับ ทีนี้เราก็คือคุณแม่เนี่ยได้ใช้ทั้งสองสูตรไปแล้วแต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาติดตามช่วงคุณแม่เริ่มจะเก็บเกี่ยวอีกทีนึงก็คือ เร็วๆนี้เนาะ
จ้ะเร็วๆเนี้ย
เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามตอนที่เราเก็บเกี่ยวอีกทีนึงนะครับ วันนี้ผมน้องโบ้นะครับ บริษัทชาลีเฟสนะครับ ก็ ขอให้ คนที่เข้ามารับชมนะครับ ลองเข้ามาติดตามดูนะครับ หรือลองซื้อไปใช้ดูนะครับ วันนี้ก็ผมขอขอบคุณคุณแม่มากนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ